สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็จะชวนเพื่อนๆมาหาเงินกับแอป Lucky Quiz นะคะ ก็ถือได้ว่ามาทบทวนแล้วก็มาถอนยอดซ้ำค่ะ ก็คงจะได้แต่ขั้นต่ำแล้วเนาะอ่ะแล้วก็แอปนี้เช็คล่าสุดบน Google Play นะคะ ก็ยังมีแอปพลิเคชันให้เรานั้นได้ดาวน์โหลดกันอยู่นะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะอ่ะเข้าสู่แอปพลิเคชันแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมนูข้างล่างนะคะ ก็จะมีหน้าหลัก เมื่อเพื่อนๆเข้ามาก็จะเจอหน้าหลักก็คือหน้าเล่นเกม ตอบคำถาม เมนูที่สองนะคะ ก็จะเป็นเมนูการเชิญเพื่อน เมนูที่สาม ภารกิจ และเมนูสุดท้าย เมนูของฉัน แล้วก็เป็นเมนูถอนด้วยค่ะ สำหรับหน้าหลักนะคะ แถบข้างบนที่เป็นจำนวนเหรียญ ก็สามารถคลิกถอนได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเมนูบอกจำนวนเพชรค่ะ ขวาบนสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นเมนูเช็คอินเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะเช็คอินก็สามารถคลิกตรงนี้ได้ค่ะ อ่ะ ชี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้เลยเนาะ ตามลำดับเนาะ ทีนี้ค่ะ ไปที่หน้าเชิญเพื่อน ใครที่สนใจแอปนี้นะคะ สามารถสมัครได้ตามลิงก์นะคะ เดี๋ยวปูจะวางไว้ให้แล้วก็รหัสเชิญด้วย อ่ะ ทีนี้ไปที่หน้าภารกิจ หน้าภารกิจนะคะ ก็จะมีเมนูเช็คอิน เมนูสะสมโชค แล้วก็รับเงินสด ดูวิดีโอวันละห้าครั้ง ตอบคำถามวันละห้าสิบข้อ ให้ถูกด้วยนะคะ แล้วก็ขูดบัตรสิบห้าครั้ง วาดสิบห้าครั้ง ผูกขาดยี่สิบครั้ง ดูโฆษณาแล้วก็ทดลองใช้วันละสามแอป แอปละหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีค่ะ ตรงนี้พอเพื่อนๆติดตั้งเสร็จนะคะ ก็ให้ถอนออกจากเครื่องได้เลยค่ะ แล้วก็รอทำภารกิจใหม่ในวันถัดไปนะคะ ต่อมาค่ะ ดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญวันละสามครั้ง แล้วก็มีเมนูการเชิญเพื่อนนะคะ รับเหรียญทองในการชวนเพื่อน แล้วก็ชวนเพื่อนรับเพชรค่ะ และสุดท้ายที่ปูทำสำเร็จนะคะ ก็คือ Slot Machine วันละสิบห้าครั้งค่ะ นี่คือหน้าภารกิจที่เพื่อนๆต้องมาทำทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดในการรับคะแนน เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำทุกๆวันค่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปถอนกันค่ะ จะถอนที่ยอดเดิมยอดซ้ำนะคะ ไปที่เมนูของฉัน อ่ะ เมนูของฉันก็จะมีเมนูต่างๆตรงนี้เยอะแยะมากมาย ศูนย์รวมตรงนี้นะคะ และถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับแอปนี้สามารถติดต่อทีมงานของเขาได้เลยนะคะ ก็คือบริการออนไลน์นั่นเองค่ะ ตรงนี้เลยนะ สามารถคลิกเข้าไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปถอนเงินกันค่ะ สำหรับแอปนี้ค่ะ เขาจะมีรางวัลอยู่ สาม รางวัลด้วยกันนะคะ นั่นก็คือโอนใส่กระเป๋า Truemoney ใส่กระเป๋า PayPal แล้วก็เติมเงินเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ ถ้าใครไม่มีทั้ง Truemoney PayPal นะคะ ก็สามารถเติมเงินเบอร์โทรศัพท์มือถือได้เช่นกันค่ะ อ่ะ คลิกเลยที่ สิบ บาท ยืนยันการถอน หลังจากที่กดยืนยันการถอนนะคะ เขาก็เด้งเมนูนี้ขึ้นมา ถอนไปที่ Truemoney จะถูกถอนออกไปยัง Truemoney บัญชีหมายเลขนี้ ใครที่เคยถอนแล้วก็ให้ข้อมูลเขาแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นเบอร์เดิมของเรา ทีนี้พอเราเช็ครายละเอียดแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่ายืนยันการถอนค่ะ อ่า การถอนสำเร็จนะคะ แล้วก็ให้รอจนกว่าเงินจะเข้านั่นเองค่ะ อ่ะ ไปดูประวัติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประวัติล่าสุดนะคะ ถอนวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที สิบ บาท ก็สถานะกำลังถอนนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้ถอนแล้วเราก็รอนะคะ อ่ะ วันไหนเงินเข้านะคะ เดี๋ยวปูจะมาโพสต์บอกเพื่อนๆหน้าช่องหน้าเพจอีกทีนึงค่ะ ยังไงก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าแอป Lucky Quiz วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยค่ะ กับ สาม ช่องทางนะคะ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch นะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ